What if I promise to be careful? Just
สร้างความฮือฮาแก่แฟนหนังไม่น้อย
Vampire.
เมื่อ Wonder Woman หนังซูเปอร์ฮีโร่ค่าย
No chocolate.
DC เรื่องล่าสุดทำคะแนนวิจารณ์บนเว็บไซต์ Rotten Tomatoes สูงเป็นประวัติการณ์ถึง97%กลายเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ได้คะแนนจาก Rotten Tomatoes สูงที่สุดแซงหน้า The Dark Knight ของคริสโตเฟอร์ โนแลนเจ้าของสถิติเก่าที่เคยทำคะแนนได้94%นับเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับหนังซูเปอร์ฮีโร่หญิงเรื่องแรกในรอบ 12 ปี เพราะที่ผ่านมาหนังที่มียอดมนุษย์หญิงเป็นตัวชูโรง มักล้มเหลวทั้งเสียงวิจารณ์และรายได้ และยังเป็นการกู้หน้าหนังซูเปอร์ฮีโร่ค่าย DC ที่มักเปิดตัวด้วยเสียงวิจารณ์ในแง่ลบเสมอ
Millions would die. The war would never end.
แต่แฟนหนังในเลบานอนอาจหมดสิทธิพิสูจน์ความโด่งดังของ Wonder Woman เมื่อกระทรวงเศรษฐกิจการค้าเลบานอน และกลุ่ม Campaign to Boycott Supporters of Israel Lebanon พยายามเรียกร้องให้รัฐบาลแบนการฉาย Wonder Woman เนื่องจากไม่พอใจที่ผู้สร้างให้กาล กาดอตดาราสาวที่เคยรับใช้กองทัพอิสราเอลคู่อริทางการเมืองของเลบานอนมารับบทนำในหนัง และไม่พอใจที่นางเอกสาวแสดงจุดยืนสนับสนุนกองทัพอิสราเอล รวมถึงคำพูดที่เธอกล่าวว่าการฝึกซ้อมกับกองทัพอิสราเอลเป็นประสบการณ์ที่ช่วยให้เธอประสบความสำเร็จในการแสดงหนังฮอลลีวูด เลบานอนมีกฎหมายกีดกันสินค้าอิสราเอลและห้ามชาวเลบานอนเดินทางไปอิสราเอลหรือติดต่อกับชาวอิสราเอล เนื่องจากทั้งสองประเทศยังอยู่ในสภาวะสงคราม ที่ผ่านมากลุ่ม Campaign to Boycott Supporters of Israel Lebanon พยายามแบนหนังของกาล กาดอตบ่อยครั้ง ทั้ง Fast and the Furious และ Batman vs Superman แต่ก็ไม่เป็นผล ซึ่ง Wonder Woman มีกำหนดฉายที่เลบานอนในวันพุธนี้ แต่ทางกลุ่มยังเชื่อว่าหากคำสั่งแบนได้รับการอนุมัติโดยสมาชิกคณะรัฐมนตรีจำนวน 6 คน การแบนในนาทีสุดท้ายก็ยังเป็นไปได้ มีหนังต่างชาติถูกแบนในเลบานอนบ่อยครั้ง เช่นหนังฮอลลีวูดของจอร์จ คลูนีเรื่องซีเลียนาและแอนิเมชันฝรั่งเศสเรื่องเปอร์เซโพลิสเคยถูกแบนเพราะมีเนื้อหาใส่ร้ายกลุ่มฮิซบัลเลาะห์พรรคการเมืองของมุสลิมชีอะห์ในเลบานอน รวมถึง Waltz and Bashir ก็ถูกแบนเพราะถ่ายทอดเลบานอนในฐานะแหล่งกบดานของกองทัพปาเลสไตน์ระหว่างการทำสงครามกับอิสราเอล